เอ้ย ทำบ้าอะไรของแกวะฮะแล้วมานั่งเกะกะอะไรตรงนี้ฮะเห็นไหมเนี่ยเสื้อฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษจริงๆนะคะคือฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่ตั้งใจก็แย่ละแกรู้ปะเสื้อฉันราคาเท่าไหร่ฮะ
งั้นเดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ
เอามือสองข้อของแกออกไปเลยนะ นี่แกใช้สมองส่วนไหนคิดวะจะไปไหนก็ไปไป แล้วนี่อะไรอีกเนี่ยฮะ เอามาทิ้งไว้ทำไมตรงนี้วะ เอ้ยคุณเดี๋ยวก่อนคุณกรรมกร
ที่รักผมมาแล้ว ผมให้
โห ดอกไม้สวยจังเลยนะคะที่รัก
ผมขอดื่มก่อนนะ
ขอบคุณที่รักมากเลยนะคะที่ซื้อดอกไม้ให้ที่รักนี่น่ารักที่สุดเลยอะ
ยินดีครับ
ที่รัก เสื้อไปโดนอะไรมาคะทำไมสกปรกแบบนั้นอะ
อ๋อมีผู้หญิงคนนึงอ่ะเธอทำกาแฟหกใส่ผมแต่ผมไม่อยากให้คุณรอนานไงก็เลยมาทำแบบนี้เลย
แย่จังเลยนะคะ นั่นอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรงั้นเหรอคะ
คุณรู้จักโครงการนี้บ้างไหม
โครงการอะไรอะคะ ฉันไม่รู้จักหรอกค่ะ
แต่ในนี้มันมีชื่อคุณอยู่นะ ชื่อเยลลี่กับตั๊ก แล้วตั๊กนี่ใครเหรอ
ไม่รู้สิคะ คนไทยชื่อโหลจะตายอะค่ะ
แน่ใจนะ
ค่ะ ไฟนี่คุณจะอยากรู้เรื่องของคนอื่นทำไมเนี่ย
เดี๋ยวผมกลับมานะ
นี่คุณจะไปไหนอะ อีกบ้านนี่อีกแล้วเหรอน่ารำคาญจริง
นี่คุณโครงการนี้เป็นของเธอใช่ไหม
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะลืมมันไว้ค่ะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกแต่ว่าโครงการนี้บริษัท991ยกเลิกไปแล้วนี่ แล้วมันมาอยู่กับคุณได้ไงอ่ะ
คือ ก่อนหน้านี้มันเป็นบริษัทของครอบครัวฉันเองค่ะ ฉันกับพี่เยลลี่ ตั้งใจจะทำมันต่อจากพ่อแม่ให้สำเร็จ แต่พอพ่อแม่ของเราเสียไปพี่เยลลี่เขาก็ทิ้งฉัน แล้วเขาก็เอาทุกอย่างไปเป็นของเขาหมดเลยค่ะ
นี่เยลลี่เป็นพี่สาวของเธอเหรอ
ไฟ คุณอย่าไปฟังมันนะคะ มันก็แค่ขอทานข้างถนนมันอิจฉาฉันก็เลยพูดให้คุณเกลียดฉันนะคะ ไฟ คุณจะวิ่งตามมันทำไมเนี่ย
สรุปว่าเยลลี่คือพี่สาวของคุณจริงๆใช่ไหม แล้วคุณสองคนมีเรื่องอะไรกันอะ
มันไม่สำคัญแล้วล่ะค่ะ ตอนที่ฉันกำลังแย่ เขาก็ทิ้งฉันไปอย่างไม่ใยดี เขาเห็นเงินสำคัญกว่าคนในครอบครัวตัวเองด้วยซ้ำ
แต่โครงการบ้านในฝันเนี่ย มันก็มีไว้สำหรับคนไร้บ้านอย่างพวกคุณไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่า ช่วยคนแบบพวกนั้นเนี่ย ช่วยไปก็ไม่ได้กำไร ไม่รู้ว่าจะช่วยไปทำไม
ไฟ คุณอย่าไปฟังมันนะคะ มันก็แค่ปั่นหัวคุณเล่นเฉยๆอะ ใช่ มันเป็นน้องสาวของฉันก็จริง แต่อีตั้มมันอิจฉาฉันมาตลอด มันกลัวว่าฉันจะได้ดีไปกว่ามันนะคะ
พี่เยลลี่ นี่พี่กลัวอยู่เหรอ
กลัวอะไร ฉันนี่นะกลัว
ก็กลัวแฟนพี่เนี่ยจะเห็นท่าแท้ของพี่ไง
ผมจะถามคุณอีกครั้งนะ สรุปว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องจริงใช่ไหมเยลลี่ คุณทิ้งครอบครัวเพื่อเงินเนี่ยนะ
แล้วทำไมอ่ะ ก็สิ่งที่พวกเขาทำมันกินไม่ได้ ฉันก็แค่ทำเพื่อความอยู่รอดอะค่ะ
เลิกโกหกสักทีเถอะ โครงการนี้มันไม่ใช่แค่ช่วยคนไร้บ้านอย่างเดียวนะ แต่มันคือความฝันของพ่อแม่คุณด้วย พ่อแม่คุณอยากช่วยเหลือสังคม อยากช่วยเหลือคนอื่น แต่คุณกลับเห็นแก่เงินอย่างเดียวด้วยนะ อ๋อ หรือที่คุณคบกับผมเนี่ย ก็เพื่อเงินด้วยใช่ไหม งั้นเราสองคนจบกันแค่นี้เถอะ
อีตัก นี่แกจะเกิดมาทำไมเนี่ย ทำไมฉันต้องมีน้องสาวที่คอยแย่งทุกอย่างไปจากฉันด้วย ได้ เราเลิกกัน แล้วถ้าแกอยากได้ทุกอย่างที่เป็นของฉันนะ แกก็แย่งมันไปให้หมดเลยดิ
พี่เยลลี่ ฉันไม่เคย
แกชนะแล้ว แล้วต่อไปเนี่ย เราก็ตัดพี่ตัดน้องกัน แกอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
พี่เยลลี่
นี่คุณ ผมขอโทษนะ
คุณไม่ได้ผิดอะไรเลยค่ะ ฉันว่าฉันกับพี่สาวของฉันเนี่ย คงกลับมาเป็นครอบครัวไม่ได้แล้วจริงๆอะ
แต่ถึงยังไงอ่ะ คุณก็ต้องได้ในสิ่งที่ควรได้นะ ผมจะช่วยคุณเอาโครงการนั้นกลับมาเอง
แล้ว ทำไมคุณต้องช่วยฉันด้วยล่ะ ฉันไม่ได้มีค่าขนาดนั้นหรอกนะคะ ยังไงซะ ตอนนี้ฉันก็เป็นแค่ ขอทานอะ
คุณอย่าพูดอย่างนั้นสิ ผมต้องขอโทษเรื่องเมื่อเช้าด้วยนะ ที่ผมต่อว่าคุณ จริงๆทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง คนเราจะดูที่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้อะ ผมเพิ่งรู้ว่า คุณจิตใจดีกว่าผู้หญิงสวยๆพวกนั้นอีกอะ
นี่คุณจะหลอกด่าว่าฉันไม่สวยหรือเปล่าเนี่ย
บ้า แต่ว่า อาบน้ำหน่อยก็ดีนะ หยอกๆ